ได้ขันไปอ่ะขันมันถึงดึงเข้าอ่ะ เออ
เรียกว่า
ลักไก่ <laughs> ไม่ลักไก่พูดเล่นครับ
ไม่ละไก่นะ ดูน็อตครับน็อตอะไรเนี่ย
เบอร์สิบเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ไม้ที่มันแตก นะครับบางทีเราใช้น็อตเดียวปล่อย หรือว่าใช้สกรูเลยนะครับผมมันไม่แน่นหนา มันไม่มาตรฐาน นะครับเราใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม เนี่ย งานช่างนะครับมันต้อง พลิกแปลงนะครับกล้าที่จะ แก้งานนะครับงานถ้ามันเป็นไม้แตกไม้อะไรเราแก้งานให้ได้มาตรฐานที่สุดนะครับผม เผื่อลูกค้าไปใช้งานนะครับจะได้ใช้ระยะยาวๆนะครับ ไม้ บางเมืองไทยนะมันมีช่วงอากาศนะครับอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ ไม้นะมันเป็นธรรมชาติครับเดี๋ยวมันมียืดมี ถ้ามันชื้นหน่อยมันก็จะยืดตัวนะครับ นี่ล็อกไม้อย่างมาตรฐานเลย
อ่ะ
นี่
บอกอะไร
บางทีสกรูเลยเอาไม่อยู่นะครับไม้นะ เราต้องใช้น็อตนะครับ ยึด แน่นแล้วก็ฝังลึกเข้าไปเลยนะครับ นี่คือความมาตรฐานของร้านเกษตรมีโต๊ะ นะครับของทีมช่างคิดช่างวิทย์นะครับ ทำใส่ใจทุกรายละเอียด นะครับไม่ปล่อยผ่าน
กูข้อแหวนนั่นเองข้อแหวนนั่นแหละ เออข้อแหวนนั่น
ถ้ายึดอย่างนี้นะครับผมรับรองว่า
น้อยจะออกอ่ะ
แข็งแรงแน่นหนาแน่นอน
ครับผมน้อยมาก
น้อยมาก
จะออก
นะครับ ทำเป็นช่างซ่อมรถนะครับ <laughs> อันนี้คือช่างไม้ นี่แหละอยากจะให้ทุกท่าน นะครับ เอฟ ซี ที่ ติดตามเกษตรมีโต๊ะมาโดยตลอดนะครับ ได้เห็น เนี่ยงานที่เราทำ นะครับว่าเราทำประมาณไหนไม่ใช่ว่า มา รีวิวแค่ ในตอน ทำอย่างเดียวนะครับงานชิ้นชิ้นอื่นถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้ไม้แตกอย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องทำในแบบนี้เห็นไหมแค่นี้มันยังมันยังลั่นเลยเห็นไหม
ยืดยืดจุด เออกาวใส่
ไม้มันมีโอกาสลั่นแล้วก็แรงดีดมันเยอะไม้มันมียืดหยุ่นได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรครับ ที่สภาพอากาศหน้าฝนบางทีไม้มันก็
เออเออ
ขยายตัว
ปิดเอาเลย
หน้าร้อนไม้มันก็หดตัวใช่ไหม
โอ้ครับผม
พวกน็อตพวกสกรูพวกตะปูเนี่ย
เปิด ดูอยู่ครับ
ไม่อยู่ นะครับดังนั้นเราต้องใช้ พวกน็อต นะครับหมุนให้แน่นล็อกให้แน่น แล้วด้านล่างนี้เราจะเก็บรายละเอียดไม่ให้เห็นน็อตเลยนะต้องทิศอ่าพูดเก็บปมเก็บอะไรทุกอย่างหมดหมดทุกอย่าง
หมดเลย
นี่คืองานของร้านเกษตรมีโต๊ะ นะครับ ทีมช่างวิทย์ช่างทิศนะครับ
แต่สองข้าง
ยินดี ใส่ใจทุกรายละเอียด นอกเหนือจากนั้นเราจะยิงน็อต เพิ่มไปอีกเนาะยิงสกรูเนาะ
เก็บ
ดูเป็นแนวทางครับเผื่อท่านไหนที่ทำงานไม้อยู่นะครับผมเอาไว้เป็น แนวทางแล้วกัน นะครับหรือว่าอาจจะมีวิธีดีๆนำมาแชร์กัน
วิธีนึงคือเจาะ
เพื่อที่จะลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับจะได้
มีวิธีนึงคือเจาะทะลุ
เขาเรียกว่า
เป็นเกลียวยาว
คุณภาพ มากขึ้น อืม
เกลียวยาวเนี่ย
อืม
มันยาวเออเกลียวทะลุแต่ว่าใครรายจ่ายมันสูงหน่อยนึง
จะทะลุเลยนะ
อืม
อืม อืม
ดูดิ ไม่ห่วงนะครับผมยิงสกรูยึด มันจะไปไหน โอกาสน้อยเนาะช่างทิศช่างวิทย์
ครับ
เราทำขนาดนี้ให้มันแตกก็มาลั่นก็ว่ากันไปเนาะ
ครับถ้าทำนี้แตกก็จบแล้วครับ
น้ำแตก
ถ้าแตกก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยทีนี้
เอานะ
ลองดูค่อยๆปล่อยดู
ว้า
อยู่แล้ว
โอ้โหมาตรฐานอย่างนี้นะครับผมอ่าฝากเป็นแนวทางวิทยาทานให้กับ ช่างไม้นะครับวัยรุ่นคนยุคใหม่ที่ทำงานไม้อยู่นะครับเอ๊ะไม้แตกอย่างเงี้ยสามารถเอาไปทำได้ไหม
อยู่แล้ว
แก้ยังไง นะครับนอกจากการใช้สกรูน็อตเกลียวปล่อยมันไม่อยู่นะครับบางทีแรงดีดของไม้นะมันค่อนข้างที่จะสูง
ไม่ไผ่
นะครับเนี่ยไม้หนาสามนิ้วอย่างเงี้ยครับ
ว่า
บางทีเวลามัน
ยัง
ไปมันไปเลยนะครับ
เอเครื่องอยู่ก็ทำงานอยู่เนาะ
บางทีช่างนี่กระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเลยเนาะบางทีมันดีดเนาะไม้มันแตกมันดีดนะ
ใช่ครับ
อืม
ฮะ
นี่คือ แนวคิดของช่างทิศช่างวิทย์ครับอืมช่างทิศเป็นคน
เขาทั้งทำพูดกันนะที่
แก้ปัญหางานนะครับผม
ขึ้นขึ้นอยู่
ผู้จัดการวิทย์
เดี๋ยวพอเดี๋ยวดู
ผู้จัดการทิศเออผู้จัดการทิศอืม
ดูก่อนนะพอ
เรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้เราก็เก็บรายละเอียดนะ
อยู่แล้วครับ อืม
อืมฝากติดตามครับผมงานของเราเป็นแบบประมาณนี้เนาะอัปเดตให้ดูครับ